สุกแล้ว
ถูกแล้วสำหรับพอดีเสีย
เอาเลยนะเอาไปใส่ถุงเลย ใส่ถุงให้นี่
เอาบ่ เอาจากมาก
มันมีจังหวะ
สอง
สุกสำคัญบ่
เบอร์
เอาตัวสุกคักก่อน
ตัวนี้ละสุกคัก
ตัวได้สุกบ่คัก
เนาะ
ตัวได้สุกบ่คัก
ก็ต้องนั่นอีกสบายดีพี่น้อง
บาดนี้บ่ลุงมาลูก บาดนี้ยามมื้อแลงเด้อพี่น้องจ๋า จะบอกไอ้จ่อยเขากินหยาเลย
เอาเข้าก็ได้อยู่เนาะ
มันมีเสือ
บ่ได้มีหยังปลูก มันก็ให้มันกินเชยหมดแล้วนี่
อ๋อกหมักแตงหมักหยัง
มันบ่ได้มีหยังปลูก
ผู้อุกเมียนี่แหละ
บ่ปล่อยให้มันกินแล้วมันบ่มีหยังปลูก
อ๋อแล้วก็สิซ้อม
เจ้าสิซ้อม
เจ้าเนี่ย ไปลงเมีย เตี้ย เอาบ่ชองอ่ะ
เพราะว่ามันน่ะนะ มันคนถึง
อย่ามันตกดินเด้อ
เป็นหยัง
มันสิเละ
มันสิมน
คือว่าเจ้าก็สูงอยู่
ของแท้
ของแท้ผัวสัน เอาคนเดียวไปคือว่าหน่วยบักใหญ่หนึ่งอีเธอ หน่วย คือว่าเดียวไปหน่วยบักใหญ่
ก็ขยายตัว
ห่วยเดียวไปเพเห็นลิงตะเกี่ยวเอาทางนี้เอาทิ้ง
เอางัวเข้าไปในห้องอิ่มอ่ะ
บ่เอาก็กิน
นี่ ก็จะเอามืดเนี่ยมัน อันนี้เนาะ
ฝนตกแล้วมันอย่างนั้น
พอดีเสียฉันจะกลับไปบ่มไว้อีกจะคืน มันก็เนาะ
ไปปรับปลาน้ำ
นี่นะ
บ่จับเลยลูก
เอามาได้ล่ะจะเอามาได้ จับรถ
ยางมันสิกัดลูก
เออ อยากเลยดิ
ให้พ่อถือให้พ่อถือ
มาบ่ถือให้ปะ
ปลาลงป่ากินปะ
ลงป่ากินปะ
เช็ดนะพ่อเอาส่งเช็ดให้เนี่ย
เช็ดยังนี่
เช็ดมือมือนะ เช็ดมือนะลูกนะเช็ดเฉพาะนะ
เบิ่งมือนะ บ่ได้มีมันบ่ได้ติด เป็นอะไรแบบนี้
ลงมือแล้วเนี่ยลงมือก่อนลูก ปิดเลยประหยัดลุงหาย
ไปไปไป
หายยังมันสุกเลยจะปิดไปกินเลย ไปจอยมากินหญ้าไปก่อนดิ กลับมากันไปกัน
อีจอยนะ
ผู้ใดผู้เห็นแต่ละทำ สิให้สั่งมาสักยาให้
โอ้ย ไก่ตอดเด้อ
ไก่สีตอนมันคุ้งเลย
นั่นแล้วจังหวะ
บ่จับนะบ่จับ อ่ะเรียกมาเรียกมา
บัดน้ำผูกจะให้มันกินมันจึงดกแห้ง
อย่ามันแก่มันตายแล้ว มันแดด ยางมันสิกัดมือน้อยๆนะนะ บ่เล่น บ่เล่นผู้ไปเล่นห้องบักคำผู้ไปเล่นห้องบักคำผู้ไปเก็บขวดมันใส่ดูนี่ มีหลุมแลมัน เพิ่นกำลังเฮียดหย่างเนาะล้มก็เจ็บ อันนี้ใครเนี่ย ปูไปเอากระสอบมาใส่ไปลูกเอากระสอบมาใส่ไป มันเจียลงทันที พูนกระสอบนะ ก่อน พูนกระสอบ โอ้ยตายลูกกู โอ้สักกูขวม โอ้ เอาขึ้นมาได้ มดแดง มาเห็นได้ลูกมาเห็นเด้อ นะไล่ไก่ไล่ไก่ เออไล่ไก่ลูก ไม่เห็นบ่ เทือกขันกับพี่บ่ ไปสารน่ะนะ แนวใส่น้ำไก่ลุงเลยนะ เอานั่งเผาอีกมาตอดหัว สมบัติยายเอาไว้ให้เราอยู่2ตัว เราซื้อเอง3ตัว พี่เสียกเสียกบ่มีบ่เฮ้ย บ่มีเสียกบ่
นี่เนี่ยเสียไปยังเสีย
ผูกมัน
บ่ปล่อย
ขันปล่อยนะมันกินบ่เหียน
นะ
ปล่อยมันกินบ่เหียน
แต่ยาจะสิผูกเนี่ยนะ แป๊บเดียวพอสิลงกัน
เอากระผูกมันกินมันจะมาแล้วก็ปล่อยออก
ก็ปล่อยให้มันกินโลกคนมากก็จะงออก
มันก็บ่ได้จ่อยดอก เนาะ
แล้วมันไปจองในอื่นบ่ นี่ก็มันมีแต่เชือกยาว
เนี่ยนะเสือกเที่ยวกระสอบนี่ ข้อยเห็นอยู่นี่นี่นี่ ในชายคานี่
ไปเอาเข้าไปก่อนจะไปเอาเข้าไป กระสอบในนี้
นี่ในตีนจ้ะนะ
นี่
พอดีเลย
มันก็พอดีได้ยาวคือ
พี่มาผูกแกพี่
มันสิถือต้นนั้น
ต้นหยัง
ต้นมะไข่
ผูกก็บ่ต้องผูกมันถึง ต้นอันนี้นะพันทิมโลดนี่
เขาว่ากินฮอด หัวขับนี่
มันหิวค่ะ
หัวหอน กินเข้าไปคำนี้ ป้าน่าจะปล่อยเนาะ
ผูกไปไหนไก่พอ เอาน้ำใส่ให้ไก่ไป เตี้ยเอ้ย จุ้ย
คันมาลืมแล้วก็ผูก
ไปเอาอันใหม่ไปเอาอันใหม่ผู้เอาขวดผมมาถิ่มลงรถ
ทั้งนี้พันหยาบ่ดกเนาะเฮ้ย
นี่อย่าผูกมันทนต้นมะไข่ของลุง ผูกสันๆคอยผูกต้นนั้นมันยังอิ่มเวียนไปเวียนมา
ปลูกใส่อันนี้ได้บ่นี่
รถมันบ่ถึงบ่
บ่เทิงแล้ว มันบ่ดึงไปติกงหมังนี่นี่เนาะ
หลอกแล้ว หลอกแล้ว อยู่ในพวงสีดำ โอ้ยมันเห็นหูแล้วมันเอาใส่มันบ่ ตัวนี้เนี่ยมีเสือกนี่ ฮะ
ตัวใดวะ
เอาไปใส่ถุงแม่ก่อน
ลงใช่ ลุมนะ ให้เจ้าเอ้ยทิ้งลง
จือไปโลดมันเสียของ <laughs> เฮ้ย เก็บของทิ้งขยะ ถือเอาไก่สีตอดนะ โอ้
ไปป่ายที่รถตัวได้เถอะเนาะ
ไอ้ป่าทุ่งว่ามันมืออื่นเป็นพา โอ้โอ้ลูกฉัน เหยียบล้อเอาได้นี่ชิน ปูปลาไก่ปู พูดไม่ขี่รถปูโลฮะ ล้ม ระวังล้ม เจอปะใส่นะ ไหนมันตีล่ะน้ำกะ เชื่อเชื่อ เหนื่อยหน่อยเหนื่อยยัง ดูใช้ม่านอีจอยเท่านี้มันก็อ้วนอยู่ เอาลงเลยแล้ว บ่เข้าไป บ่เข้าไป มันสิเหยียบผลิก ออกมา ตึง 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 โป๊ะชึง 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 ป้าลุงก่อน ป้าลุงก่อน ป้าลุง พ้อกันคลิปหน้าเด้อ ไปแล้ว สบายดี บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย จอน บ๊ายบาย เว้าน่ะได้ยินอยู่